ยำตีนไก่เล็บมือนาง ชีหอมนะคะ แล้วก็หอมแดง ก็ใส่หอมลงไป ทุกคน ใส่ผักไรทิพย์ก็ได้นะคะ ที่เราชอบ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ขาดไม่ได้เลย คือน้ำพริกเผาของเรา อันนี้คือ หลายๆ คนบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากกินน้ำมันเยอะทำยังไง อันนี้ก็คือใช้กระชอนนะคะ ตะแกรงมันเด้อพี่น้อง อ่ะ คนให้เข้ากันเนี่ย คนจังซี่เลยอ่ะ หอมน้ำพริกเผาไหม น้ำลายแตก อุ้ย น้ำลายนี่แบบสอเลยค่ะ คือแบบ หอมมาก ไหนขอชิมน้ำก่อนนะคะ เนี่ย มันก็ได้แล้วอะ ถ้าอยากเค็มนิดนึงก็ใส่น้ำปลานะคะ แต่สำหรับตัวเรานี่คือเปรี้ยวๆ เค็มๆ นิดๆ เนี่ยคือแบบนี้เลย เราไม่กินรสชาติจัดนะคะ อยากจะปรุงแบบไหนใส่แบบที่คุณต้องการ ไปจัดจานค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม ดู ฉ่ำมาก มาชิมค่ะ ค่ะทุกคน อันนี้คือไก่นะคะ ตีนไก่นะพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้กัดง่ายๆ กินง่ายๆ นะคะ ยำน้ำพริกเผามาชิม มันอร่อย หอมน้ำพริกเผามาก จะบอกว่าทุกคน มะนาวน้ำปลาใส่เพิ่มได้นะคะ แต่ของข่อยเนี่ยไม่ใส่เพิ่ม เพราะอะไร เพราะชอบกินรสชาติพอดีนะคะ ไม่กินจัดเกินไปจะไม่ทำลายท้องตัวเองนะคะ แล้วก็ไตเราจะได้ไม่ทำงานหนักนะคะ อย่ากินเค็ม อันนี้ต้มน้ำเดือดๆ 15 นาทีนะคะ เพราะว่าต้มนานไม่ชอบ ไม่ชอบเปื่อยๆ ชอบแบบกรุบๆ แซ่บ พี่น้อง แซ่บค่ะ ตีนไก่นะคะ ข่อยหั่นเรียบร้อยแล้ว ต้องลอง อันนี้คือหอม หอมดอง เข้ากันคัก หอมดองคืนที่สองนี่คือแบบแซ่บ บ่มีกลิ่นหอมเลยพี่น้อง ส้มๆ หวานๆ แซ่บคัก เหมือนผักดองเลย เดี๋ยวจะลงวิธีดองให้ดูนะคะ ว้าย แซ่บ <laughs> เข้ากันมาก ข่อยงึด มื้อใดข่อยกินบีท ข่อยใส่เสื้อสีขาว มื้อนั้นข่อยงึดเจ้าของ มันเป็นหยังต้องใส่สีขาว มันเป็นหยังยามข่อยใส่เสื้อสีดำ ข่อยคือบ่กิน บีทมีประโยชน์มากนะคะ อร่อยหวาน อันนี้ดิบๆนะ เวลาไปเข้าห้องน้ำอ่ะ สีแดงอย่าตกใจ เป็นสีของบีทเด้อ <laughs> บ่แม่นแล่นไปหาหมอเด้ <laughs> เว้ย แต่มันแซ่บอีหลีอะ ข้อยอยากให้หมู่เจ้ากินได้เด้เนาะ ส่งผ่านกล้องได้ไหม แซ่บมาก พี่น้อง ลองเด้อ บ่คันได้เคยลอง อร่อย ลองค่ะ น้ำพริกเผาแซ่บ ทำอะไรก็แซ่บ กินกับข้าวซื่อๆก็ได้ กินกับข้าวแล้วก็ผักเฉยๆเลย น้ำพริกเผา อร่อย นี่ขนาดว่าสิกินให้เบิ่งซื่อๆเด้นี่ <laughs> ไปแล้วเนาะ